ท่านผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการกีฬากันบ้างนะครับ ม้าคะนองศึกนะครับแพร่ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกสองนะครับแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรสู้ศึกไทยลีกสอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ตั้งเป้าเลื่อนชั้นเลื่อนขั้นนะครับขึ้นไทยลีกหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นความหวังนะครับที่สนามห้วยม้าสเตเดียมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับนางสิริวัลปราศจากศัตรูประธานที่ปรึกษาสโมสรแพร่ยูไนเต็ดพร้อมคณะผู้บริหารทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับและก็นักกีฬาแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรเตรียมความพร้อมสู้ศึกไทยลีกสอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทางสโมสรมีความพร้อมแล้วก็ที่จะสู้ศึกในปีนี้โดยมีเป้าหมายเลื่อนขั้นขึ้นไปเล่นในศึก ไทยลีกหนึ่งนะครับในงานนี้มีการเปิดตัวนักฟุตบอล แล้วก็ชุดแข่งขันฟุตบอลประจำฤดูกาลนี้ด้วยนะครับสวยงาม นะครับโดยชุดแข่งขันสโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม นี่ เป็นชุดแข่งขันสีที่หนึ่งสีแดง เขียวนะครับสีประจำจังหวัดแพร่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผืนป่าไม้สัก อันลือชื่อของจังหวัดแพร่ชุดแข่งขันสีที่สองเป็นสีขาวด้านข้างพิมพ์แถบสีแดงแล้วก็สีเขียวเป็นสีแห่งเมืองวัฒนธรรมล้านนาในวาระครบ สิบหก ปีของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงและชุดแข่งขันที่สามสีฟ้ามัดย้อมนะครับมาจากผ้ามัดย้อมหม้อห้อม ของชุมชนตำบลทุ่งโฮง เป็นหัตถกรรมวิถีชุมชน สัญลักษณ์ของชาวแพร่สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน นัดแรกสโมสรแพร่ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนสโมสรฟุตบอลราชประชาในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ
นักเรียนท่าข้ามซึ่งเป็น academy ของแพร่ยูไนเต็ดที่บุญมีคุมทีมมานะคะ รวมทั้ง คณะครูอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสื่อมวลชนทุกแขนงในจังหวัดแพร่ ต้องกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนจริงๆวันนี้ท่านมาอย่างคับคั่ง เรามั่นใจว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันที่พวกเรา ชาวสโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็ชาวแพร่นะคะที่จะมาเรียนพี่น้องชาวแพร่แล้วก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศดิฉันขอต้อนรับทุกท่านสู่ สโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดแพร่เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ สโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดซึ่งสังกัดอยู่ในสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่ดิฉันสสสิริวรรณปราศจากศัตรูค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์